อะไรก็ เขาจะไปรับเขาขึ้นปีใหม่ก็ขึ้นชลบุรีด้วยนี่
มาแล้วอุบาสิกาน้อยของเรามาแล้วเริ่มมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วอุบาสิกาเรามาแล้ว
เออ
อ่ะโอ้ได้เสือ
เออ
หนูหาแม่ไม่เจอ
ได้เสือดีงามเลย ฮะ
หาแม่ไม่เจอ
หาแม่ไม่เจอ
ใช่แม่ยังไปถ่ายรูปที่วัด
ได้อุบาสิกาหน่อยอันนี้อุบาสิกาหน่อย
ลงจ้าหนูเห็นหินลอยน้ำ
จ้า หินลอยน้ำ
ได้เจ้าเขียนว่าหินลอยน้ำ
โอ้ หินลอยน้ำ
เออ
ใช่
จูนอ่านออกนี่
ใช่หินลอยน้ำ
โอ้ หินลอยน้ำหินภูเขาไฟมันก็ลอยน้ำได้เนาะ
ได้ภูเขาไฟ
หินมันไม่จมน้ำอ่ะ หินภูเขาไฟ
มันไม่จม
มันไม่จมหรอก
หนูที่มันไม่จมเลยมันอยู่นิ่งๆ
นี
เอ่อ
อุบาสิกาน้อยนี่
ใช่ มัน ลอยน้ำ
เออ
ลอยน้ำหินภูเขาไฟมันก็ลอยน้ำแหละเนาะ
ได้มันจังจะลอยน้ำไปตรงนู่นเลย มันว่ายน้ำเป็น
โอ้หินมันว่ายน้ำ
ได้ว่ายน้ำ
หิน
หาแม่ไม่เจอ
หินภูเขาไฟมันว่ายน้ำหาแม่ไม่เจอบ่
แม่อยู่ไหนล่ะแม่
แม่ไปไหนไม่รู้
แม่ไป เที่ยวที่วัดอยู่ยังไม่ดับ
นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เอง
แม่ ไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า พาอุบาสิกาอุบาสกมา ไหว้พระที่เขากระโดงเนาะไหว้พระพุทธรูป ได้สัญญากับอุบาสิกาไว้ตั้งแต่โน้นกลางพรรษานู่นแหละ มีวันนี้เป็นวันออกพรรษาก็ได้นำพาอุบาสิกา ที่จำพรรษาจำศีลอยู่ที่วัด ธงชัยสว่างอรุณบ้านตะโกรายตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เนาะมาวันนี้เนาะ นี่ครับนี่คือลานจอดรถของบนเขากระโดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่เขามาดูชมการแข่งรถวันนี้นะครับโมโต GP ในสนาม ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์นะครับนี่ ครับอันนี้ครับอุบา เห็นแม่เขาแล้วนี่ตัวเล็กเห็นแม่มาแล้วนี่เห็นแม่มาแล้วนี่
หาแม่ไม่เจอ
แม่มาเจอตัวน้อย <laughs> นี่อุบาสิกาเนาะ อุบาสิกามาแล้วจะได้กลับบ้านเราแล้ว บรรยากาศวันนี้มันเย็นเนี่ยอากาศเย็นดี นี่ไม่รู้กี่ปีเนาะจะได้มาครั้งหนึ่งเนาะเขากระโดงเนาะ
แต่ยายอ่ะ
ขนาดอยู่ใกล้ๆก็5-6 ปี 7-8 ปี10 ปีเนาะก็จะได้มาเนาะ นี่แหละโอ้นี่แหละก็จะได้มาครั้งหนึ่งเนาะยายเนาะ นี่ ตาบัวคุ้มเลยตาบัวนี่คุ้มเลยปีนี้นี่คุ้มบูแล้วคุ้มเลยมาจำพรรษาปีนี้โอ้โห มาเป็นอุบาสกให้มากับพระอาจารย์นี่คุ้มเลยปีนี้นี่จุนจูนมาขึ้นภูเขาวันนี้จุนจูนตัวน้อยขึ้นจูนมาขึ้นภูเขาวันนี้
นี่ตัวน้อย
นี่ เสียงก็ตีระฆังแล้วนี่แหละตีระฆังคือพระใหญ่เนาะ
นี่ครับ
นี่ พระใหญ่บุรีรัมย์เนาะพระใหญ่เขากระโดงนะครับ ที่ พระอาจารย์สมบัติได้ สัญญาไว้ตั้งแต่โน้นตั้งแต่กลางพรรษาต้นพรรษาเนาะว่าจะพาอุบาสิกา มาขึ้นเขากระโดงสักครั้งหนึ่งนี่แหละ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันออกพรรษา ออกพรรษาคือขึ้น15 ค่ำเดือน 11วันอาทิตย์วันนี้ วันอาทิตย์ วันนี้ก็ทางบุรีรัมย์เขาก็สนามช้างเซอร์กิต เขาก็จะมีงานแข่งรถเนาะโมโต GP เสียงก็จะดังไปหน่อย นี่ญาติโยมมาเยอะนะมากราบพระ ต่างคนก็ต่างมา ขอพรนะเนาะ พระสุภัทรบพิตร สุภัทรบพิตรนี่แหละ ชื่อของพระพุทธรูปนะ นี่